โยนลง
เอา
โยนลงฮึบเอาตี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 
เอา เอาทุ่มลง
เอาลงทุ่มลงตีตีตี เอาตีลูกตีตีตีเอ้ตี ฮึบฮึบฮึบตามไม่ทันตามไม่ทัน
เอ้ย ลงมาตีดู
อ่ะดูดูคุณวะลูกฮึบ
นี่ไม่ต้องรีบเลยแต่เราต้องจ้องเราต้องจ้องอยู่ที่ลูกบอล
ฮึบ ฮึบฮึบอ่า
เราต้องมองลูกบอลถ้าเราไปมองที่อื่นเราจะไม่เห็นลูกบอลเราจะตีไม่ถูก
จ้องลูกบอลไว้จ้องไว้อึบ
นี่เออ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 
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบอ่า ตีให้แรงเท่าเดิมลูกฮึบ
เออเออเออเนี่ยก้มตัวด้วยต้องก้มตัวด้วยอย่างเงี้ย
ฮึบอ่า ได้ไหมได้ไหม
เออ
เออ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 
เออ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 เนี่ยอ่ะทุ่มลง
ได้ไหมนะเด็กๆจะทำได้ไหมนะ
ทุ่มเบาๆอ่ะทุ่มลง
อ่าตีลง ทุ่มลงทุ่มลง
ทุ่มลงพื้น
โยนลงตึงอ่ะตี
อ่ะ อ่ะได้อย่างนั้นเหรออ่ะ
อ้าวฮึบฮึบอ้าว
เอออ๋อรับได้อ่ะอ่ะทุ่มลงเออเอาโอเค
ฮึบเอาเอาวิธีนี้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฮึบ
เออ
เอ
เออ
อเอ
โอเคโอเคมีใครทำได้อีกไหมแบบเนี้ย
อ ฮึบ
เหรออ่าเอาลงอีกที
ฮึบ
อ่าเอามาทีนี้เอาโอเคตบมือให้ปาหน่อยอ่ะลองให้เพื่อนลองดูอ่ะลองดูซิ
อ่า อ่ะใครทำได้เร็วเร็วเร็ว
อ่าแก้มแก้มหอมจะทำได้เหมือนกันไหมทุ่มลงก่อนลงพื้นลูกเอาลงพื้น
ฮึบอ่า ฮึบรับลูกรับเอ
รับ เออเอาลงเอาลงมา
อ ฮึบเออ
เอ อได้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะอีกลงพื้นเอาลงพื้น
ฮึบ
เอ
เออ
อ โอเคอ่ะตบมือให้แก้มหอมหน่อย อาศิลา รับรับ อ่ะอ่ะเออ
อ่านี่ศิลาอยากตี
อาศิลาอยากตีอ่ะใครอีกใครได้อีก
ตีได้ไหมศิลาตีได้ไหม อ่ะ
ลง
โอ
อุ้ย้ อ่ะศิลาแล้วนะ
ลาดาลาดาไปทำดูก่อนลูก
อย่าให้ระดาก่อนระดาเอามานี่มาเอามา
เมื่อกี้เรียกทำไมไม่ลุกขึ้นมาอินเตอร์
อืม
อ่ะ
ระดาคอยรับนะระดาคอยรับ
อ่ะรับรับลูกฮึบรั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 บเออ
ระวังจะชนกันอ่ะมา อ่ะ
เวลาคุณครูทุ่มแล้วรับได้ไหมอ่ะรับลูกรับรับรับเออ
เอาอีกทีนะเอาอีกทีอ่ะเอาอีกที อ่ะรับ อ่ะ ทุ่มลง ทุ่มลงอ่ะ
รับรับรับอ้าวอยากตีอีกอยากตีอีก เอ้ยเอาเอาเอาพยายาม
เออ
ฮึบเออวิ่งไปจับหน่อยจับหน่อย
เออเอามาเอามาให้คุณครูมา
วิ่งเซไปเซมาอยู่เลย
มาเร็วเร็ว มาเร็วมาโยนมาอย่างนี้
โยนให้คุณครูฮึบมีแรงไหมมีแรงไหมฮึบเออ
อ่า เอาใครอีกใครอีกใครยังไม่รับ เอามา
อาเฟสลุกมาสิเฟสเร็วเฟสมา
ใครมา ปานยังละ
ปานดูทำมือดูทำมือ
อ่ะปานอ่ะ
ฮึบเอ้าเออ
โอ้
มันบังเอิญหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมันบังเอิญไหมเนี่ย
มามาทางนี้มาทางนี้ มา
โอ้มีการหมุนหลายรอบปานมีการหมุนสองรอบก่อนจะชน
เอาอีกรอบมานะรับนะดูดูมันจะขึ้นไปดูลูกบอล
ฮึบเอ้ย
โอ้
เอ้
อ่ะไปปันเก่งมากปันไปอ่ะอ่ะปันปันรับเลย
ครับเออ
มา
อ่ะโยนโยนโยนขึ้น
มานี้โอ้ย
อ๋อเขาเห็นเพื่อนเขาเห็นเพื่อนหมุนสองรอบเขา ครับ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  อย่าออกไปใกล้นะมันเหยียบเอานะ
อืมอ่ะรับ
มันจะเหยียบนะ
อ่ะรับอย่างนี้ได้ไหมอ่ะรับ เอ๊ะไม่ถือ นะ
<laughs> โยนโอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่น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 ใส่หัว
โอเคโอเคอ่ะมีของใหม่มาให้ดูอีกแล้วมีรถไถ